ข้าวลาบปลาแกะพร้อมรับประทานแล้วค่ะ วันนี้เราทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้าครัวกับป้าเล็กคลิปนี้นะคะ ก็มาทำลาบปลาแกะกันค่ะ ลาบปลาแกะนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีนะคะ ปลานิลนะคะที่ทอดแล้วก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่ มะนาว หอมแดง พริกนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกป่นนะคะ คั่วเองหอมๆค่ะ ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเอาไว้ตัดรสนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ผงนัวนะคะ ใครกินผงนัวไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายค่ะ แซ่บได้เลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ โอ้โอเราจะใส่ไปหนึ่งลูกก่อนนะคะ หอมแดงพริกซอยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ทีนี้ก็คลุกเลยนะคะ กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ หอมข้าวคั่วกับพริกป่นมากๆเลยนะคะ โอ้โอ ครัวมันแคบนะคะ มันก็เลยทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่บอกได้คำเดียวค่ะว่าแซ่บแน่นอนค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะอืม พอดีลงตัวเป๊ะเลยค่ะ แซ่บมากขอบอก ข้าวลาบปลาแกะนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ข้าวลาบปลาแกะพร้อมรับประทานแล้วค่ะ วันนี้เราทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มามาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากทอดปลาเอง ซื้อปลาทอดมาจากตลาดแล้วมาแกะลาบก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ